สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับแซม Bistro Asia นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนั้นนะครับก็คือต้นบุญนาคนะครับซึ่งต้นบุญนาคนั้นอยู่ที่บ้านสุริยาศัยนะครับสำหรับบ้านสุริยาศัยนะครับถูกสร้างขึ้นในปลายรัชกาลที่5นะครับซึ่งมีอายุประมาณ100 กว่าปีแล้วอยู่กับบ้านหลังนี้มายาวนานมากปลูกยากกว่าจะให้ดอกนั้นต้องใช้เวลาถึง6 ปีเลยนะครับเรายังไม่เคยเห็นดอกของมันเลยนะครับคงไม่มีคู่นะครับเพราะมันเหลืออยู่เพียงต้นเดียวและตอนนี้นะครับเรากำลังจะนำดอกบุญนาคนะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมพร้อมกับชิมอาหารในชุดสุดพิเศษนะครับ The Journey ซึ่งเป็นเรื่องเล่านะครับ The Story of เจริญ Legacy ของบุญนาคนะครับและสุดท้ายครับ Century บ้านสุริยาศัยครับเป็นเรื่องราวที่จะนำมารังสรรค์นะครับออกมาเป็น อาหาร 5 คอร์สนะครับพร้อมกับดอกบุญนาคที่หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้พบกับชุดเมนู ใหม่ล่าสุดนะครับ The Journey ครับเป็นการเล่าเรื่องนะครับ The Story of เจริญตำนานของบ้านสุริยาศัยดอกบุญนาคที่กำลังจะกลับมาบานอีกครั้งหนึ่งเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับในเซตอาหารเซตนี้เลยครับซึ่งจะมีทั้งหมด 5 คอร์สด้วยกันนะครับเราจะเริ่มต้นด้วย Amuse Bouche นะครับเรียกว่าเรียกน้ำย่อยก่อนจะเสิร์ฟมาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับซึ่งเมี่ยงผลไม้นั้นวิธีการรังสรรค์ให้อร่อยนั้นยากยิ่งนักสำหรับจานถัดไปครับ Appetizer นะครับซึ่งใน Appetizer นั้นเราให้ชื่อว่า3กษัตริย์ในยุครัชกาลที่5นะครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองมาอย่างมากมีทั้งเงินมีทั้งทองและมีนาคมากมายนะครับจึงรังสรรค์ออกมาเป็นชุด Appetizer ชุดนี้เลยครับทั้งเงินทองและนาคจะมีเครื่องประดับซ่อนอยู่ด้านล่างด้วยนะครับคำแรกเลยครับขนมครกหน้าปูนะครับตกแต่งด้วยไข่ปลาแลมฟิชอันนี้ก็จะเป็นขนมครกแบบโบราณนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยหน้าปูนะครับทองครับเราก็ใช้สเต๊ะลือนะครับซึ่งเป็นสเต๊ะลือของวังสวนสุนันทานั่นเองนะครับส่วนคำสุดท้ายครับหน้าครับก็จะใช้มันกุ้งทอดครับไม่ใช่ทอดมันกุ้งนะครับมันกุ้งเอาไปทอดนะครับแล้วก็เป็นสีออกมาเป็นแบบนาคนั่นเองนะครับทั้ง3คำนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นคำที่รังสรรค์ออกมาให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองในยุคสมัยรัชกาลที่5ซึ่งเราเรียกชื่อว่า3กษัตริย์นั่นเองจานถัดไปเป็นสลัดครับเราเรียกว่าสลัดสนามเสือป่าครับซึ่งมาในยุคสมัยรัชกาลที่6นั้นนะครับพระองค์ท่านทรงอยากจะปลูกจิตสำนึกของคนไทยนะครับให้มีความรักชาติหนึ่งในพระราชกรณียกิจของท่านนะครับก็คือการตั้งกองพลเสือป่าครับเราจึงนำพระราชกรณียกิจของท่านนะครับนำมาทำเป็นสลัดสนามเสือป่าครับซึ่งในจานนี้นะครับก็จะเป็น ยำถวายนั่นเอง ในสูตรของพระวิมาลาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์นั่นเองนะครับ ซึ่งท่านเป็นประมุขของห้องเครื่องในรัชกาลรัชกาลที่ 5 จานถัดไปครับเรามาลิ้มรสนะครับของซุปนะครับหลังจากรัชกาลที่ 6 ก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ช่วงที่ข้าวยากหมากแพง จึงรณรงค์ให้คนไทยมากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวช่วยชาตินะครับในยุคนั้นมีการขายก๋วยเตี๋ยวมากขึ้น แม้กระทั่งผัดไทยก็เกิดขึ้นในยุคนั้นนั่นเองนะครับเราจึงนำมาทำเป็นซุปร่วมสมัยครับจะเป็นซุปต้มข่าไก่กลั่นใส่ด้วยหอยเชลล์ตัวโตๆก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือว่าเส้นหมี่นะครับเอามาทำเป็นแบบบางกรอบนะครับแล้วกินร่วมกับซุปนะครับไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับเมนคอร์สนั้นเป็นการรวบยุคสมัยในรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 เราให้ชื่อเซตนี้ว่าพอเพียงครับซึ่งรัชกาลรัชกาลที่ 9 นั้นนะครับต้องการปลูกฝังเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาหารของท่านจะเป็นอาหารที่เรียบง่ายและหากินได้ในชุมชนของเราหรือในประเทศไทยนั่นเองนะครับสำหรับจานแรกนี่เลยครับก็คือกุ้งแม่น้ำย่างน้ำปลาหวานนั่นเองนะครับก็ใช้กุ้งแม่น้ำตัวโตๆนี่แหละครับแล้วก็มาคลุกเคล้ากับน้ำปลาหวานนะครับโดยใช้น้ำตาลโตนดนั่นเองนะครับในการทำสำหรับตัวต่อไปนะครับเป็นแกงชักส้มปลาทูย่างครับนี่เลยครับสำหรับแกงชักส้มเป็นแกงโบราณมีรสชาติของมะกรูดเป็นตัวนำแล้วก็มีความสดชื่นของมะกรูดแกงชักส้มนั้นเป็นแกงโบราณที่หาทานได้ยากมากนะครับในยุคปัจจุบันนี้สำหรับจานถัดไปนะครับเป็นเขาเรียกว่าน้ำพริก หนำเลียบหมูสับนะครับจานนี้ครับเป็นการผสมผสานนะครับโดยการนำน้ำพริกแล้วก็เอาหนำเลียบไปผัดกับหมูสับมาทำเป็นน้ำพริกนั่นเองแนมกับปลาช่อนแดดเดียวแล้วก็แนมกับผักสดทั้งหมดนี้ครับที่เราจะได้ทานกันนะก็เลยในชุดพอเพียงซึ่งอยู่ใน ยุคของรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับข้อสุดท้ายครับเราให้ชื่อว่าเจริญ ซึ่งเป็นของหวานนั่นเองนะครับเรามาดูเลยครับหน้าตาของขนมหวานนั้นเป็นอย่างไรจานนี้นะครับต้องขอบอกครับท่านผู้ชมครับเป็นครั้งแรกนะครับที่บ้านสุริยะใสมีการ collab เชฟกันนะครับซึ่งจานนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับจากเชฟอินจากครัวบ้านอินนั่นเองนะครับเกิดขึ้นในยุครัชกาลที่ 10 นั่นเองก็คือการทำขนมหวานนะครับในยุคสมัยใหม่ในจานนี้ก็จะมีนะครับไอศครีมกะทินะครับมีมะพร้าวอ่อนนะครับแล้วก็ยังมีทองเอกนะครับพร้อมกับคุกกี้เล็กๆนะครับให้เราทานปิดจบด้วยความสง่างามของคำว่าเจริญนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับยังมาพร้อมกับอีกหนึ่งสิ่งครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเครื่องประดับจากดีไซเนอร์ชื่อดังคุณสรันนะครับคุณสรันเป็นใครครับเป็นนักดีไซเนอร์เครื่องประดับเรียกว่า Art to Wear นะครับแม้กระทั่งศิลปินดังๆของโลกหลายๆท่านก็ใส่เครื่องประดับของคุณสรันนั่นเองยกตัวอย่างเช่นลิซ่าแบ็คพิงค์นั่นเองนะครับสำหรับเครื่องประดับของคุณสรันนั้นก็จะออกมาในรูปแบบของคอลเลกชันนะครับที่เป็นคำว่าเจริญรัชกาลรัชกาลที่ 5 ได้ถวายให้กับข้าราชบริพารนำไปผลิตเป็นภาชนะนะครับแล้วมีคำว่าเจริญ แจกจ่ายให้กับข้าราชบริพารเพื่อเป็นสิริมงคล เราจึงขออัญเชิญนะครับสัญลักษณ์ของคำว่าเจริญนั้นมาอยู่ในคอลเลกชันนี้ พร้อมกับดอกบุญนาคในคอลเลกชันนี้ต้องบอกว่าคุณสรันทำเพียง ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ทานเซตนี้นะครับก็สามารถซื้อจิวเวลรี่ในราคาสุดพิเศษแล้วแต่ชิ้นว่าคุณต้องการชิ้นแบบไหนแต่มีตั้งแต่ชิ้นเล็กชิ้นกลางจนถึงชิ้นขนาดใหญ่นะครับคุณจะได้ราคาสุดพิเศษแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับเครื่องประดับชุดนี้นะครับยังเป็นคอลเลกชันเดียวที่จะมีเฉพาะที่บ้านสุริยาศัยแล้วมีที่เดียวแห่งเดียวชิ้นเดียวบนโลกใบนี้เลยครับเรียกว่าต้องมาจากที่บ้านสุริยาศัยเท่านั้นนะครับและทั้งหมดนี้ครับในเซตอาหารทั้งหมดนี้นะครับทั้ง 5 คอร์สนี้นะครับจำหน่ายเพียงในราคาชุดละ 2,995 บาทบวกๆนะครับท่านสามารถอิ่มอร่อยนะครับพร้อมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ถ่ายทอดมาในเมนูนั้น แล้วยังได้เพลิดเพลินนะครับกับคอลเลกชันจิวเวลรี่ของ SARRAN วันนี้ผมแซม Bistro Asia ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับครั้งต่อไปนั้นบ้านสุริยาศัยจะมีอะไรมานำเสนอโปรดติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีครับ